คือคนถือว่าแบบเป็นทรัพยากรที่สำคัญขององค์กรนะ
พอเห็น KPI ของท่านเกี่ยวกับเรื่องของทำเกี่ยวกับบริษัทท่านอธิบายได้เคลียร์มาก ตรงอันสุดท้ายเนี่ยผมชอบ เพราะว่ามันจะเหมือนกับที่ว่าเรามอบหมายใครไปแล้ว เราก็ตามงานได้อย่างท่านบอกว่าต้องมีการ follow up schedule ตรงนี้น่าสนใจมากเลย
บางครั้งเวลาหัวหน้าเนี่ยมักจะบอกที่มาแต่บางคนก็ลืมบอกที่ไปไงครับบางครั้งพนักงานเขาก็มีความตั้งใจจะไปให้บรรลุเป้าหมายนะ แต่พอไปแล้วเขาไม่รู้ที่ไปพอไปแล้วมันอาจจะไม่ตรงกับที่หัวหน้าคาดหวังเอาไว้แล้วหัวหน้าก็บอกคุณทำงานไม่บรรลุเป้าหมายอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เวลาเราบอกที่มาเราควรต้องบอกที่ไปด้วยนะครับ
ที่อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับการทำ performance management process ค่ะ ก็อันเนี้ยมันชัดเห็นแต่ละขั้นตอนนะคะใน circle อะค่ะได้ชัดมากๆ แล้วก็ที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีตรงที่ว่าเวลาเราทำ feedback กับน้องเราอะควรทำ feedback แบบไหนค่ะ มันก็ควรเริ่มต้นจากการทำเรื่องบวกก่อนค่ะ แล้วก็ mix ระหว่างลบบวกค่ะ แล้วก็สุดท้ายมันก็ควรจบด้วยการบวก แต่การทำ feedback เนี่ย ถ้าเป็นลบมันก็ควรมีคำแนะนำหรือ know how เพิ่มให้กับน้องด้วย การทำ feedback ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรให้น้องอะค่ะมีส่วนร่วมกับเราด้วยค่ะ ก็ชอบ process นี้มากๆค่ะ
ในการทำงานจริงๆเนี่ยคนประเภทนี้เนี่ยเรายังถือว่าเขาเป็นทรัพยากรที่สำคัญขององค์กรจริงหรือเปล่า อันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้น